เมื่อก่อนอารมณ์มันจะมันจะรุนแรงเร็ว โมโหร้ายรุนแรงเร็ว แต่พอฝึกสติฝึกสมาธิเนี่ย ความหุนหันพลันแล่นมันก็เบาลง มันไม่สรุปไปเลยนะ เมื่อก่อนมันจะมันจะสรุปไปเร็วไปเลย แล้วสรุปแบบเข้าใจผิดนึกออกไหมคือเห็นผิดแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราเข้าใจผิด แล้วก็สรุปไปตามความเห็นผิดของตัวเองไปเลยนะนะ แต่พอเรามาฝึกสติฝึกสมาธิเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราอย่าเพิ่งเชื่อความคิดเราไอ้ความคิดที่เรามีเนี่ยมันเหมือนกับเห็นนะ แต่ยังไม่เชื่อมัน เห็นว่ามันคิดแต่เราไม่ได้เชื่อมัน สติสมาธิจะเกื้อกูลการพัฒนาศักยภาพของปัญญา ศักยภาพของปัญญาจะเกื้อกูลให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตไปโดยปราศจากโทษ เพราะปัญญาย่อมรู้ได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเอามาทบทวนตัวเองว่าบางทีเนาะมันเป็นอย่างนี้ก็จะเกิดประโยชน์แบบนี้บางทีมันเหมือนกับว่าเราไม่สามารถจะไปล็อกเอาได้เลยนะตามใจเราว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มันสามารถเรียนรู้และยอมรับความเป็นจริงได้ดีขึ้นนั่นเอง แต่มันอาศัยการเรียนรู้ในศักยภาพของคนคนนั้นนะ หมายความว่าตัวของผู้นั้นที่รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วก็มีความสามารถในการเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงได้ดีขึ้น จะทำให้ความทุกข์ในใจเราเนี่ยมันพ้นไปเร็ว มันไม่ได้มาพึ่งมาเป็นนะ มันเป็นเรื่องของนิสัยวาสนาบารมีที่มันสั่งสมมานั่นเอง ถึงบอกว่าพวกเราเนี่ยขนขวายไปนะขนขวายไป เรียนรู้ในการสร้างเหตุไปเรื่อยๆ